2 ขวบเก่งขนาดนี้เยอะไหมเนี่ยไม่ค่อยนะจริงๆแล้วเนี่ยหนูพิเศษนะหนูร่วมมือดีมากเลย
อ้าว
พี่เจหนูเป็นคนเก่งมากรู้ป่ะ
เหินฟังอะลูก
น่ารักมากเลย ว่าไงนะคะคุณแม่ <laughs> เดี๋ยวนะ
เหินฟังอ๋อแบบภาษาจีนอะภาษาจีน
อ๋อ อ๋อ
ตอนนี้ชมเป็นภาษาอังกฤษบ้างภาษาจีนบ้างภาษาไทยบ้าง
โอเค เอา well done แล้วกันหมอเป็น well done แล้วกันนะคะ well done excellent นะ
Well done ได้ค่ะ well done เขาก็เข้าใจ
you excellent เลยอ่ะแบบ very good เลยอ่ะ
โอ้ นี่ excellent เลยนะ
ใช่ไม่ธรรมดาอ้าวไปบ้วนน้ำเสร็จแล้วนะคะไป
โอ้ยเย่เก่งจังเล
น่ารักจังเลยเอาพีเจลุกลุกลุกเก่งมากเอาบ้วนน้ำเอารถป้ายออกไปหน่อย
ย อ๋อโชว์ skill โชว์ skill บ้วนน้ำเลยลูก
เก่งที่สุด
บนแล้วให้ลงในนี้นะครับ
อือหือกุ๊ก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 เลยลูกกุ๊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 ก อือหือ
คุณจุ๋ยคะจริงๆถ้าวันนี้เราอีกที6 เดือน ว่าแปรงดีมากๆแล้วว่า
ครับ โอ้ขอบคุณค่ะคุณหมอ
หมอว่าตามนิดหน่อยจริงๆถ้าไม่ไปถ่ายโฆษณาหมอก็คงไม่ต้อง
ใช่ใช่ใช่ถ้าไม่ถาม